เช็คเรตติ้ง คือเธอ VS เข็มซ่อนปลาย สองไม้เด็ดจากสองช่องดังเรื่องไหนมาวิน ถือเป็นละครที่เป็นความหวังของช่องกันทั้งคู่สำหรับคือเธอ โดยมาริโอ้และญาญ่าทางช่องสาม VS กับเข็มซ่อนปลายของช่องเจ็ดที่นำแสดงโดยนักแสดงมากฝีมือคับขันทั้งนุ่นวรนุช ฐิสาวรัตถิสาบูมกิตติก้อง ยูโรทศวรรษและเก้าจิรายุ งานนี้ไม่แปลกที่จะเมื่อลงจอประชันกันจะถูกจับตามองเป็นพิเศษ แม้ว่าคือเธอจะออกอากาศนำร่องมาแล้วเกินครึ่งเรื่องก็ตาม ซึ่งผลเรตติ้งล่าสุดในค่ำคืนที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ต่างก็ทำผลงานได้ดีทั้งคู่ เริ่มที่คือเธอที่เนื้อเรื่องเข้มข้นทุกหยาดหยดส่งผลให้ยอดคนดูทะลุ สามแสน วิวเป็นเรียบร้อย ซึ่งเป็นละครเรื่องแรกของช่องสามในปีนี้ที่ทำสำเร็จ ส่วนเรตติ้งก็ทุบสถิติตัวเองเช่นกัน โดยทำไปได้ที่ สามจุดแปด เรียกว่าดีงามสมมง ในขณะที่เข็มซ่อนปลายของช่องเจ็ดที่แม้จะออกอากาศมาได้แค่สองตอน แต่ก็ทำสถิติได้ก้าวกระโดดสุดๆ เพราะเปิดตัวตอนแรกไม่แรงเท่าไหร่ได้ไปแค่ สามจุดหนึ่ง แต่พอตอนที่สองเท่านั้นแหละพุ่งมาที่ สี่จุดหนึ่ง กันเลยทีเดียว คว้าแชมป์ไปครองสมกับเป็นช่องเจ็ดที่คาดหวังไว้